ท่านผู้ชมคะสองข้างทางหลวงวันนี้เรามีสาระน่ารู้เกี่ยวกับการก่อสร้างถนนลาดยางมาฝากค่ะ ถนนลาดยางเป็นถนนที่สร้างจากยางมะตอยชนิดแอสฟัลต์คอนกรีตทำให้ผิวทางราบเรียบมีความยืดหยุ่นสูง ซึ่งขั้นตอนการก่อสร้างถนนลาดยาง เริ่มจากการปรับสภาพพื้นที่ให้เรียบร้อย ด้วยการปรับแต่งระดับพื้นผิวให้ราบเรียบ ได้ระดับที่สม่ำเสมอ จากนั้นเป็นการเตรียมชั้นรองพื้นทางและพื้นทาง ด้วยการลงหินคลุกบดอัดให้แน่น ด้วยรถบดอัด เมื่อบดอัดจนได้ที่ก็จะเริ่มราดยางแอสฟัลต์ prime coat หรือการลาดน้ำยาง โดยรถเครื่องจักรพ่นแอสฟัลต์ซึ่งเปรียบเสมือนกาวประสานให้ผิวทางเชื่อมติดกัน เมื่อลาดแอสฟัลต์เสร็จต้องปิดการจราจรอย่างน้อย 24-48 ชั่วโมง แล้วแต่สภาวะอากาศในขณะนั้น หลังจากลาดแอสฟัลต์ prime coat เสร็จภายใน 48 ชั่วโมงถึง 1 เดือน จะต้องทำการปูผิวลาดยางมะตอย ซึ่งในขั้นตอนนี้จะต้องทำความสะอาดผิวทางไม่ให้มีเศษฝุ่น เศษทราย หรือเศษวัสดุอื่นๆบนพื้นทาง และพื้นทางจะต้องแห้งสนิทปราศจากน้ำ โดยการปูผิวทางแบบลาดยางนั้น กรมทางหลวงจะมีการดำเนินงานหลายรูปแบบ ขึ้นอยู่กับมาตรฐานและลักษณะการใช้งาน จะเห็นได้ว่ากว่าจะออกมาเป็นถนนลาดยางนั้น กรมทางหลวงจะต้องใส่ใจรายละเอียด และพิถีพิถันในการก่อสร้างเป็นอย่างยิ่งเลยค่ะ
ทางหลวงทั่วไทย ปลอดภัยทุกเส้นทาง